สวัสดีครับลุงปูครับ
สวัสดีครับนายมนะครับ
สารานุเกรียน
กับเรื่องราวสนุกๆที่ไม่ไร้สาระนะครับ
ครับนิยมครับหลังจากเทปที่แล้วนะครับที่เราได้ออกไปนะครับมันมี5ยอนะฮะลุงปูอยากรู้อีก1ยอครับนิยม
ยอตัวไหนครับ
ยอยีนครับกางเกงยีนครับนิยมพอจะมีข้อมูลไหมครับ
ผมว่าที่มาของมันเนี่ยมันต้องน่าสนใจแน่ๆ
งั้นเราตามนิยมไปดูไปชมไปฟังกันเลยดีกว่านะครับ
ต้นกำเนิดของกางเกงยีนนั้นต้องย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ 16 โดยคำว่ายีนนั้นจริงๆแล้วหมายถึงตัวเนื้อผ้าซึ่งผลิตขึ้นในเมืองเจนัวของประเทศอิตาลีโดยเป็นผ้าที่มีความทนทานและมีความยืดหยุ่นมากกว่าผ้าปกติสามารถเผชิญกับสภาพแห้งหรือเปียกได้ดีจึงได้รับความนิยมนำมาทำเสื้อผ้าสำหรับผู้ใช้แรงงานและเครื่องแต่งกายของกาลาสีเรือในยุคนั้นส่วนคำว่ายีนนั้นเกิดจากชาวฝรั่งเศสที่ติดต่อค้าขายซื้อผ้าตัวนี้จากชาวเจนัวโดยในภาษาฝรั่งเศสออกเสียงเรียกเมืองเจนัวว่าจีนรวมถึงสินค้าต่างๆจากเมืองเจนัวด้วยต่อมาเมื่อชาวอังกฤษซื้อผ้าชนิดนี้จากชาวฝรั่งเศสก็เลยเรียกตามชาวฝรั่งเศสไปด้วยโดยออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่าจีนหรือยีนนั่นเองต่อมาในช่วงปีค.ศ. 1850 Levi Strauss ชาวเยอรมันที่อพยพย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่อเมริกาโดยได้เปิดร้านขายของในเมืองซานฟรานซิสโกซึ่งในช่วงนั้นอเมริกาอยู่ในยุคตื่นทองที่ผู้คนมากมายเดินทางมาแสวงโชคจากเหมืองทองทำให้คนงานในเหมืองทองต้องการเสื้อผ้าที่ทนทานเพื่อใช้ในการทำงาน Levi Strauss มองเห็นโอกาสนี้และตัดกางเกงที่เหมาะกับการทำงานหนักไว้ขายให้กับคนงานในเหมืองโดยใช้ผ้าจากเจนัวหรือผ้ายีนและผ้าจากเมืองนีมในประเทศฝรั่งเศสหรือผ้าเดนิมนั่นเองหลังจากนั้นในปีค.ศ. 1860 Jacob Davis ช่างตัดเสื้อผ้าในรัฐเนวาดาได้ออกแบบเสริมความแข็งแกร่งด้วยการตอกหมุดที่รอยต่อมุมกระเป๋าและเป้ากางเกงต่อมาในปีค.ศ. 1872 Jacob Davis เกิดความคิดที่จะจดทะเบียนสิทธิบัตรเขาจึงเขียนจดหมายไปถึง Levi Strauss เพื่อชักชวนให้มาร่วมผลิตและจำหน่ายกางเกงในรูปแบบนี้ส่งผลให้กางเกงยีนตัวแรกได้รับการจดสิทธิบัตรในวันที่ 20 พฤษภาคม ค.ศ. 1873 เกิดเป็นกางเกงยีนยี่ห้อ Levi's ซึ่งได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในกลุ่มชาวเหมืองคนงานในโรงงานช่างไม้และบรรดาคาวบอยกลายเป็นสินค้าสำหรับชนชั้นแรงงานนั่นเองต่อมากางเกงยีนกลายเป็นไอเทมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงทศวรรษที่ 50 และทศวรรษที่ 60 เนื่องจากเหล่าดาราฮอลลีวูดระดับตำนานอย่างเจมส์ดีนได้นำกางเกงยีนมาผสมกับการสวมใส่เสื้อผ้าชิ้นอื่นๆเกิดเป็นลุคใหม่ที่เปลี่ยนมุมมองของกางเกงยีนจากการถูกมองว่าเป็นเสื้อผ้าสำหรับชนชั้นแรงงานกลายเป็นแฟชั่นที่ใส่และดูเท่เป็นสัญลักษณ์ของการขบถและความมีอิสระในกลุ่มคนหนุ่มสาวอเมริกันก่อนที่จะโด่งดังและได้รับความนิยมไปทั่วโลกสำหรับประเทศไทยนั้น ยีนน่าจะเข้ามาพร้อมกับทหารอเมริกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งขณะนั้นทหารอเมริกันที่ไปรบตามที่ต่างๆได้นำกางเกงยีนติดตัวไปด้วยทำให้คนไทยเริ่มรู้จักกับกางเกงยีนในยุคนั้นนั่นเองรวมถึงบรรดากลุ่มนักศึกษานอกในยุคนั้นที่นำการแต่งกายตามสมัยนิยมของวัยรุ่นในประเทศที่ตัวเองไปเรียนกลับมาเผยแพร่ในประเทศไทยอีกด้วยนอกจากนั้นยังมีกระแสนิยมอเมริกันในช่วงหลังปีพ.ศ. 2500 ที่ทำให้การสวมใส่ยีนกลายเป็นความเท่และทันสมัยของคนรุ่นใหม่จะเห็นได้จากเครื่องแต่งกายของพระเอกนักบู๊ทั้งจอเงินและจอแก้วไม่ว่าจะเป็นสมบัติเมธานีสรพงษ์ชาตรีและมิตรชัยบัญชาที่นำกางเกงยีนมาใช้กับตัวละครที่เขาเล่นไม่ต่างจากพระเอกคาวบอยในหนังฮอลลีวูดกลายเป็นต้นแบบความนิยมของการสวมยีนในหมู่วัยรุ่นไทยนอกจากนั้นวงการเพลงก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ความนิยมการสวมใส่ยีนมีเพิ่มมากขึ้นโดยในช่วงปีพ.ศ. 2520 วงการเพลงไทยมีการเปลี่ยนแปลงมากมายแนวดนตรีแบบสตริงกลิ่นอเมริกันผสมผสานแนวลูกกรุงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทำให้มีการนำเสนอภาพลักษณ์ของนักร้องผ่านการแต่งกายด้วยกางเกงยีนทดแทนเสื้อผ้าแนวสูทสไตล์สุภาพบุรุษจนกลายเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ยีนอยู่ในความชื่นชอบของคนฟังเพลงไปด้วยนั่นเองกางเกงยีนได้กลายเป็นแฟชั่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากมีการออกแบบให้สามารถสวมใส่ได้สบายและเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยปัจจุบันนี้กางเกงยีนมีให้เลือกมากมายทั้งแบรนด์ชื่อดังที่รู้จักกันอยู่แล้วรวมไปถึงแบรนด์ทางเลือกอื่นๆจากทั้งญี่ปุ่นและยุโรปรวมถึงแบรนด์ไทยที่สามารถผลิตกางเกงยีนคุณภาพดีให้ผู้ที่ชื่นชอบยีนสามารถเลือกซื้อเลือกใช้ได้อย่างจุใจ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอครับนายม
ใช่เลยครับจากกางเกงที่สร้างมาเพื่อคนงานนะครับปัจจุบันเนี้ยมันกลายเป็นแฟชั่นที่ทุกคนเนี่ยสวมใส่และดูดีกันหมดเลยนะครับ
ใช่ครับนายแบบยุคแรกก็คงเป็นหนุ่มๆเหมืองแร่ทองกันนะครับนายม
ถูกเลยครับ
กางเกงอะไรที่มันยิ่งเก่าและยิ่งสวยใช่ไหมครับปกติกางเกงตัวไหนมันเก่าเราก็ต้องโละทิ้งแต่กางเกงยีนนี่โละไม่ได้เลยนะครับนายม
ใช่เลยครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าทำให้กางเกงยีนมันดังนะครับก็คือเรื่องราวของดาราอะไรพวกนี้ครับซึ่งจริงๆแล้วบางคนนะครับเขาก็มีพื้นฐานมาจากชนชั้นกรรมกรนะครับแล้วพอเขาดังเนี่ยเขาก็เอาการแต่งกายของรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาครับมาใช้ต่อแล้วมันก็กลายเป็นว่านำเสนอภาพแบบนี้ให้เท่ได้นะครับ
งั้นลุงปูมีเรื่องอยากจะถามนายมอีกเรื่องหนึ่งครับกางเกงยีนตัวแรกที่นายมใส่นี่คือใส่ตอนไหนครับ
ก็น่าจะประมาณช่วงม.ต้นนะครับ
แหมแล้วยังจำได้ไหมครับว่าตอนนั้นใส่ยี่ห้ออะไรอยู่ครับ
จำไม่ได้จริงๆครับก็ประมาณว่ารับสืบทอดมาจากของรุ่นพ่อของรุ่นพี่อีกทีนะครับ
กางเกงยีนตัวแรกลุงปูรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะครับปี 1985 Levi's 501 เพราะตอนนั้นลุงปูอายุ 16 ปีพอดี
คลาสสิกครับคลาสสิก
แล้วนายมไปหาข้อมูลดีๆนี้ได้มาจากไหนครับ
ผมก็รวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับและนำมาสรุปให้สั้นๆนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากกันครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับมันจะได้ขึ้นเตือนเมื่อเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วถ้าอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะครับเราจะไปหาข้อมูลมาฝากกันทุกอาทิตย์นะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับเจอกันใหม่อังคารหน้านะครับบ๊ายบาย